สวัสดีครับ ลุงป่าหนองคายนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเก็บน้ำผึ้งโพรงป่านะครับ เรา มาเจอมิ้มนะครับผึ้งมิ้มนะครับผึ้งตัวเล็กกว่าผึ้งโพรงนะครับ อยู่ในกอไผ่นะครับ พอดีขับรถผ่านมาเห็นตัวมันบินเข้าบินออกนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมี รังผึ้ง มิ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บนะครับ มิ้มนะครับ ส่วนมากผึ้งมิ้มนะครับ จะชอบอยู่ตาม กอไผ่นะครับ ส่วนมากนะครับ กอไผ่ผึ้งมิ้มจะชอบนะครับ หลังไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ น้ำหวานพอมีอยู่นะครับ ก็ต่อยเหมือนกันนะครับ ต่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะ ตัวเล็กนะครับตัวเล็กกว่าผึ้งโพรงนะครับ ขอนไม้พอดีนะครับ อยู่กิ่งไม้หักนะครับตัวนี้ โอ้ไม้ยาวนะครับ โอ้ใหญ่มาก เห็นไหมครับ รังผึ้งมิ้มครับ ครับ ผึ้งมิ้มนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ น้ำหวานก็พอมีอยู่นะครับ มีตัวอ่อนนะครับโอ้ตัวอ่อน ตัวอ่อนๆเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเอาแต่หัวน้ำหวานนะครับ ส่วนตัวอ่อนนี้เราจะ ใส่ เอาไม้ใส่นะครับ แล้วก็ห้อยไว้ที่เดิมนะครับ เพื่อให้เขา ได้สร้างรังต่อนะครับ โอเคครับ วันนี้มา เก็บ ทำผึ้งมิ้มกันนะครับ ผม ไว้ติดตามคลิปหน้านะครับ ว่า ช่องผึ้งป่าหนองคายจะพาไปเก็บผึ้งโพรงหรือ ผึ้งอะไรนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ